สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัปนันวยพันธ์ค่ะ เลขที่ สิบแปด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องแรงตึงผิวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะคะ เรามารู้จักกับแรงตึงผิวกันก่อนค่ะ
แรงตึงผิวนะคะ คือแรงที่เกิดขึ้นบริเวณที่ผิวของของเหลว สัมผัสกับของเหลวอื่น หรือกับผิวของแข็งค่ะ โดยมีพลังงานเพียงพอต่อการยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ น้ำเปล่า คลิปหนีบกระดาษ ภาชนะ เราไปเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เทน้ำลงในภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะนำคลิปหนีบกระดาษที่เตรียมไว้ วางลงบนผิวน้ำเบาๆ ให้ตัวคลิปหนีบกระดาษทั้งหมดสัมผัสกับผิวน้ำค่ะ จากนั้นก็ปล่อยมือให้คลิปหนีบกระดาษลอยค่ะ เพื่อนคงสงสัยใช่ไหมคะทำไมคลิปหนีบกระดาษถึงลอยน้ำได้ เช่นเดียวกับจิงโจ้น้ำ ก็เพราะพวกมันอาศัยแรงตึงผิวของน้ำ ซึ่งแรงตึงผิวนี้เกิดจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของน้ำที่ยึดเข้าด้วยกันทำให้ที่ผิวน้ำมีลักษณะคล้ายๆกับแผ่นฟิล์มบางๆ สามารถต้านแรงดึงหรือแรงกดได้เล็กน้อย
วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการทดลองเรื่องแรงตึงผิวสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย